นะครับ ผม เดี๋ยวหอยอีปูนี่ครับผม โอ้ยมีนี่นะเนี่ย เอ้าดิ้นอยู่พี่น้องครับผมถึกแล้วเนี่ยโอ้ตัวใหญ่เลย พูดอะ โอ้นี่เด้ ตัวหนึ่งครับ ครับก็สวัสดียามแลงครับผมสู่ผู้สุคนเลาะทงเลาะทาหาอยู่หากินคือเก่าครับผมมื้อนี้ บ่ได้มาใส่เบ็ดครับนี่ครับลอบกบนะครับพามาหากบครับมื้อนี้กับเหยื่อปลาสับนะครับอันนี้ก็เป็นปลาหมอนะครับผมกับปลากระดีนะครับอ่ะไม้นะครับผมของที่ผมมาใส่เบ็ดนะครับผมเห็นกบมันกระโดดหลายนะครับก็เลยลองมาดักเบิ้งนะครับเนาะบ่รู้ว่าสิหมานบ่นี่ครับของที่ผมมาใส่เบ็ด หาหมองแรงครับผมแต่ว่าแดดยังเปรี้ยงอยู่นะครับเนาะยังร้อนอยู่นะครับหาใส่หม่องเป็นแปลนจังหน่อยนะครับผม หกหลายกบมันบ่เห็นนะครับ นี่ใส่หมองเป็นแปลนจังซี่ครับผม หมองนี้ก็เหมาะครับเนี่ยหมองน้ำไหลจังหน่อยเนี่ยกบมันมักมาหากินนะครับเอาหลังแรกเดี๋ยวใส่หมองนี้ละ ลอบกบเฮานะครับ อันนี้ไม่เอาไว้ปักนะครับ เดี๋ยวลอบล้างทิ้งนี่นะครับนะ นี่ครับผม ปลาก็เป็นปลาสับ ธรรมดาครับผมไม่ได้ ผสมอย่างนะครับ บางคนก็ดีใส่กะปิปลาล่านะครับเพิ่มกินแต่ว่า ผมเอาแต่กินข้าวปลานะครับ ใส่พอประมาณ นะครับ มันขัดไว้นะครับที่ ต้องเฮ็ดทางเข้าครับ หาอย่างมาปกไว้จากน้อยก็ได้ครับผม บ่ปกก็ได้นะครับผมแต่ว่า กันคนเห็นท่อนละกันคนรักครับผม พางไว้จากหน่อย นี่อะมาลุ้นกัน เดี๋ยวหาไส้หลังต่อไปครับ วางไว้เทงนี่เนาะครับเนาะ ตามมีกบป่ะ ไกลโพด นี่ครับผมวางไว้เทงนี่ครับ ประมาณนี้ ทางเขาจะเรียบๆ นี่มาได้สองทางครับผมมาข้างหลังนี่ก็ได้นะครับกบ มาทางหน้าก็เห็น มานี่ มีกบบ่ ปกไว้นะครับ กันคนลัก เปิดหนาจังหน่อยครับผมให้กบเห็นถือกินนะครับ เอาละ นี่ครับผม มองน้ำขอนๆนะครับ น้ำขอนๆมุมคันนา กบมันมักมาหากินครับผม เหยื่อเกือบบ่พอครับผม <laughs> ช่วงแรกๆใส่หลายโพดไป เอาผม ซ้ำนี่พอแล้ว เอาล้อรุ่นมื้อเช้านะครับผม เหลืออยู่นั่น3หลังเดี๋ยวหาหมองใส่ก่อนครับผมตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็กำลังตกดินครับผม เหลืออยู่3หลังหาหมองใส่ยากคือกันครับผมมองเหมาะๆนี่บ่ค่อยมีนะครับ บางมองก็ น้ำไหลบางมองก็ น้ำแห้งนะครับผมบ่พอดี ที่จริงผมอยากได้มองที่น้ำมันค่อนๆเอาเจาะไอ้แจะนะครับเนาะแต่ว่าน้ำบ่ต้องเต็มให้น้านะครับ กบมันมักขึ้นไป เอา เหลืออยู่3หลังนะครับผมเดี๋ยวใส่มันแล้วครับรอรุ่น พร้อมกันมื้อเช้านะครับผมตอนยามนะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่ สวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งครับผม เช้านี้อากาศ ครึมๆนะครับนี่ มาลุ้นลอบกบกันนะครับว่าสิมีกบเขาลอบเฮาบ่นะครับสิหมานบ่ หลังหนึ่งผมใส่ไว้แถวนี้ พุด มีหยังบ่ เอ้าน้ำคือท่วม ตอนใส่คือบ่มีน้ำ โอ้ น้ำท่วมบ่มีกบครับผมหลังนี้ หลังหนึ่งอยู่แจคณะนี่ครับผม เพื่อนน่าจะเอาน้ำใส่น้าครับ น้ำมันไหลขึ้น นี่ครับ
บ่มีหยังดิ้น เอ้า ดิ้นอยู่พี่น้องครับผม ถืกแล้วเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่เลย พุ้นน่ะ ตัวเดียวครับ แต่ว่าตัวใหญ่ โอ้โห กบใหญ่ กบใหญ่พี่น้องครับผม พุ้นน่ะ โอ้ กบตัวนี้ ใหญ่เลยครับ ลงมา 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 โอ้ย พุ้นน่ะ ตัวแรกแหกหมานครับผม เอาละ ผมใส่สองฝั่งคลองนะครับผม เดี๋ยวมาเก็บฝั่งถนนนี่ก่อนนะครับเนาะ อีกฝั่งหนึ่งอยู่พุ้นนะครับ ผมใส่ฝั่งพุ้นนะครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ อยู่ในนาครับ หม่องน้ำไหลนี่ เอ๊ะ เงียบแต่ละ มีฮอยกบเขาบ่ โอ้ นี่เด้ ตัวหนึ่งครับผม เอาละ ถืก ตัวบ่ใหญ่ครับตัวนี้ นี่นะครับ
ที่สองครับผม โอ้ ปลาเข็งเต็มท้องเลยนะครับ นี่ ตัวงามเลยครับ
หลังหนึ่งอยู่นี่ครับผม แจคันนาข้างสระนี่ เป็นตามีกบอยู่นะครับ เอามาลุ้นกัน มีบ่ มีบ่ เงียบเงียบ บ่มีครับผมหลังนี้ หลังนี้อยู่ในคลองนะครับผม มีหยังบ่ นี่ครับ ในคลองนี่ผมก็บ่มั่นใจปานใดนะครับ เหยื่อหายไปไส เหยื่อเหลือน้อยเดียวครับผม แต่ว่า คือบ่มีหยัง บ่ถืกครับ ในคลองบ่มีครับผม แสดงว่ากบนี่หากินอยู่ในนาพุ้นล่ะนี่ นำไฮ่นานี่หลังหนึ่งครับผม เนี่ย มีหยังบ่ บ่มีกบเลยครับผม มีกบผ่านมาทางนี้ บ่ถืกครับ
ห้าหกหลังแล้วครับผม บ่ถืกนะครับ ถืกสองตัว เอา เดี๋ยวข้ามไปเบิ่งฝั่งพุ้นครับบัดนี้ พุ้นครับ อีกฝั่งคลองพุ้นครับ ฝนรินแล้วครับบัดนี้ ในคลองนี่ มีหยังบ่ในคลองนี่ ผมก็บ่เคยใส่นะครับ ในคลองกำลังใส่ทีแรก เคยใส่แต่น้ำนา เอ้ย มีกบน้อยอยู่นี่ครับ เนี่ย เห็นแล้ว นี่กบน้อยตัวหนึ่งนะครับ นี่ เอา เติมไปนะครับเนี่ย นี่ หนึ่งตัวนะครับ อ๋อ คือบ่ลง ครับผม กบน้อย ไซส์น้อยครับ อันนี้ สามตัวแล้วครับผม พอได้ขั่วอยู่นะครับเนี่ย ขั่วใส่ผักหลายๆ เดี๋ยวไปลุ้นอีกนะครับเนาะ ยังเหลืออีกหลายหลังอยู่ครับ
นกกระปูดบินออก เอามาเบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้หลังแรกที่ผมใส่แล้วครับนี่ มีหอยหยังบ่ มีแต่หอยอีปูนะครับผม โอ้ย มี นี่นะ เนี่ย กบตัวใหญ่เติบนะครับ อู้ ท้องแข็งลงเลยพี่น้องเลย นะ เอา นี่ ใหญ่อยู่ครับ ตัวนี้
นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม ได้แล้ว ออกมา ออกมา เพีย เอา สี่ตัวแล้วครับ
หลังต่อไปครับผม ในนานี่ มีกบบ่ นี่ครับ นี่ครับ อยู่หม่องน้ำไหล ว่าดิ้นแตกสวดๆ ให้จากหลังนี่ มีบ่ มีบ่ โอ้ หลังนี้มีแต่อีปู ถ้าอีปู ปูเข้านี่กบบ่มักเข้า ได้ปูสองตัวหลังนี้ ปล่อยครับ ขนาดใส่ไว้เทิงโคกนะครับ ยังเข้า หลังต่อไปอยู่ในคลองครับผม นี่เห็นกบโดดลงนี่ครับผม มาเบิ่งมันสิเข้าบ่เนาะครับเนาะ
มาบ่ คือเงียบแต่ โอ้เบิ่งบ่มาครับผม นี่ขนาดมันโดดลงนี่นะเนี่ย ไม่มาครับ น้ำหลายโพดนะครับผม กบมันมักหากินน้ำอ้อเจาะไอแจะนะครับน้ำข้นๆน้ำหลายๆจังสิมันบ่ค่อยมักมานะครับ มีบ่ ไม่มีนะครับผม มีแต่ปลา หลังต่อไปครับ โอ้บ่ถึกหลายหลังแล้วครับผม เสียงปลาสวบในให้นะ นี่ เบื้องหลังนี่ มีหยังวะ บ่มีครับผม โอ้ในคลองนี่บ่ถือครับ หาใส่น้ำน้าน่าจะดีกว่านะครับผมเห็นกบโดดหลายๆนี่ ในคลองนี่เป็น หมอง หลบภัยมันซื่อๆนะครับผมหลบนกหลบ งูหลบลักล่านะครับเนาะ เวลามีภัยมันกระโดดลงน้ำแต่ว่าหากินแท้ๆนี่ คิดว่ามันหากินในไหนาครับผมกบ น่าจะหลังสุดท้ายแล้วครับผม หลังสุดท้าย มีอะไรบ่ บ่มีครับผมเงียบเลย นี่บ่ถือครับ โอ้ยน้ำยังไหลอยู่พี่น้องครับผม กบบ่มาหากินทั้งนี้นะครับ จะไปหาใส่หมองน้ำค่อนๆน่าจะคือกว่านะครับ ปลาอยู่คือเก่านะครับผมเนี่ย ได้4 โตนะครับมื้อนี้ รอบ15หลังพี่น้องครับผมเก็บเสร็จเรียบร้อยครับถือกบอยู่4 โตนะครับผม พอได้ออมพอได้ขวนะครับเนาะพอได้ขวใส่ผักนะครับผมกบนะกบธรรมชาตินี่ เอาไปขัวเอาไปออมแซ่บนะครับนี่ครับผมกบเขา4 โตนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวมันโดดออก นี่ เห็นไหมครับนี่อู้โดดนะเบิ่งเท่านี้ครับ พอได้กินอยู่นะครับผมพอได้ออมใส่ผัก ถึกในน้าอยู่2 โตนะครับผมแล้วก็ถึกในห้วยในคลองนี่2 โตนะครับผมตอนผมมาใส่เบ็ดนี่มันโดดลงหลายนะครับผมสงสัยก็เลยเอาลอบมาใส่นะครับผมเป็นเหยื่อปลาสับปรากฏว่ามันบ่ค่อยเข่าลอบบ่ค่อยถึงนะครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็คือสิมีเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับทุกการติดการตามครับผมพอได้อยู่พอได้กินครับคลิปหน้าอาจจะได้พาไปปักเบ็ดนะครับผมเดี๋ยวหาไม้ก่อนครับพบกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ